เขายำ
อันสูตรตำมะกอบ่แซ่บจังไดก็สูตรตำมะกอเร็วๆ
ตำบักกอยันมันบูดเอาเขาจำไว้
จำไว้นะพี่น้อง
พ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกอยู่หน้าโบราณเลิกโรงเรียนมามากิน
โอ้สูตรตำมะกอ
สูตรเพิ่นน่ะสูตรอ่ะ สูตรจักเด็กน้อยในกี้จักแซ่บบ่แซ่บแล้วว่าเพิ่นหาไว้ให้ก็กินด้วยได้ล่ะ
สูตรตำมะกอไม่บูดจ้า
โอ้จะไปท้ายออกแล้วเขาสิจับ
ว้าวผู้ใดที่จับ
โบราณ โบราณ
นางเอกจ้ะนางเอก
วันนี้
สูตรตำมะกอพระเอกจ้ะพระเอก
ไปหน้า
เออ
เถียงหน้ากันน้อยๆ เอาลูกไปนอนหน้าน้ำคัดติดปิ้งกับบ่มีทาน
อ่า
ที่เขียดสุกเทาจักสุกบ่สุกบ่ ไอ้มันกินน่ะ วันนี้รุ่นนี้ก็ย่างไปเล่นน้ำมูก็ยำเขาเต็มปาก
จะได้ไดบ้าเนี่ย
โอ้ว่าจะไว้จะมกให้ลูกกันเหรอ ยำเขาย่างไปหาหมูมันบ่ทันทายเด้อมันบ่ทันแหลกนี่ย่างหาหมูเอิ้นก็ไปเขาข้าปากละ
โอ้ยมิมิกินหมากพร้อมแดงๆพร้อมจ้าพี่น้องเลี้ยงลูกสมัยก่อน
เห็นอยู่ด้วยผู้เฒ่ายำเขาเห็นบ่
ฮะ
เห็นว่าคนหาสิบหรอ
เห็นเห็นอีแม่อยู่
มีบ่เห็นเลยนะ
เห็นอีแม่อยู่
วันนี้ดาว
ฮะ
ที่ว่าให้ฟัง รุ่นเขี้ยวหมากแดงๆเนี่ย
อ่า
อันลูก เพชร
อ่า
ดูตำบะกอให้ลูกมาเนี่ยค่ายออกมาแดงจึ้งครึ่งรู้ไหมกินได้บ่ คือคือมือนี่
อาหาร
ขนาด เขากินบ่เหมือนนี่เอาไปเทเขายัดเขาบ่ยิ้มนี่เขาออกเลยซื้อมือน่ะเขาว่ากินเลยมันต่างกันหลายบ่สนะ
อืม เนาะ
เออ แม่ยายใครแห้งดูดดี
เจ้าแบบเสียงดังได้ลูกเราสิจับเด้
เอ้ยมันต่างที่ดีด้วยนะมานี่ดาว มุ่งมาดิมุ่งสมัยหยิบ
อ่า
สารลูกแหสารลูกแหใส่ตีนมันเด้
อ่า
ซักกับซักบ่ได้เด้เอาไปนี่ไอทวน
ว่าฉันบ่เห็นในมุ้งแนวนั่นน่ะ
มานี่ มานี่มึงเคยมึงเคยเห็นเหียดบ่
บ่
เพิ่นจิ้มเหียดออก ออกมามาเด็ดบัดอ่ะ
โอ้ยคันหัว
ทางน้ำสาดน้ำเนี่ยน้ำป้องเนี่ย
อ่า
ง่ายขึ้นมากแล้วออกมาก็เด็ดเอามาดมเด้บัดอ่ะ
ดมหยังดมเย็ด
ดมเหียดว่ามันหอมเลย บัดนี้แม่ลูกอ่อนบัดอ่ะ
อ่า
เพิ่นห่อใส่ไปอันนั้นเด้ใส่ผักกาดหิน
อ่า
ผักกาดใหญ่ๆน่ะ
อ่า
เอาไปญาติกันกินอยู่พูละห่มไม้พูละนะ
เนี่ย สีกใบ
ซุ่มเด็กน้อยที่น้อยน้ำกันน่ะเอาเอาไปกินท่านเพิ่นห่อให้จากผ้าเขาเนาะเอาไปพากันกินอยู่พูดอีกญาติกันตีกันอีกเลยบัด
เด็ด จะได้เลี้ยงไปตองบ้า
กันพอ กันพอไปโคกไปป้าหรือไปตลาดแลนลัดได้เด็กน้อยอ่ะอยากกินขนมอ่ะ แม่กูมาแล้วแม่กูมาแล้ว
ได้นะ ม่วนเนาะ
โอ้ย
สมัยก่อนเนาะเอ้ย
ไปฮับแม่กูไปฮับแม่กูแม่กูไปตลาดแต่ละ ไปมาอยู่เขาก็ได้สองมือใส่ไปมาเอาบักตบไถในบ้านยางจนว่าคำให้จังกลับขึ้นไป บักตบไถเพิ่นไปไถหน้าเรามันหลุดเสียเนาะ
เอามัน
มันหลุด
ใส่เด็กน้อยมาเอาในบ้านจิบ่นะ
ว้าวสม ใส่เล็กน้อยใส่ผู้มาใหม่บ่เนี่ยบ่รู้จักหยังเนาะ
ได้ยังไปให้เพิ่นว่าบ่นะ
โอ้ เอาไปมาตัวแล้วเพิ่นใส่เนาะ
ได้บักศพไทยบ่บ่นะ
เอาบักตบไถก็มาซื้อน้ำลานเพิ่นนี่เนาะ
<laughs> ได้อยู่
บ่แม่นไปหาเด้มาซื้อเอา
ได้อยู่จ้าได้อยู่
บักตบไถตะกี้เพิ่นเอาตะปูตอก
อืม
ตะปูเพิ่นที่เขาขี้เมียงด้วยไถไปไถมามันไปหลุดอยู่ในผู้ล่ะ